ลือ iPhone 17 Pro อาจมีฟีเจอร์ถ่ายวิดีโอจาก 2 กล้องได้พร้อมกัน ไม่นานมานี้ค่ะ ช่อง YouTube FPT ได้เผยภาพ render ดีไซน์ใหม่ใน iOS 19 และท้ายคลิปค่ะยังได้เผยฟีเจอร์ใหม่ที่คาดว่าจะมาพร้อมกับ iPhone 17 Pro นั่นคือฟีเจอร์การบันทึกวิดีโอจากกล้องหน้าและกล้องหลังได้พร้อมกัน จอห์น พลอสเซอร์เผยว่า iPhone 17 Pro และ 17 Pro Max จะสามารถบันทึกวิดีโอจากกล้องหน้าและกล้องหลังได้พร้อมกัน ซึ่งฟีเจอร์ตัวนี้ค่ะมีอยู่แล้วในหลาย ๆ แอป เช่น Snapchat ที่สามารถใช้กล้องจากตัวเครื่องได้เลย และฟีเจอร์นี้ค่ะไม่ได้เพิ่งมีเป็นครั้งแรก แต่ได้ถูกนำมาใช้ใน Samsung Galaxy S21 และรุ่นใหม่ ๆ การบันทึกวิดีโอจากกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกัน เป็นประโยชน์กับผู้ใช้ที่เป็น content creator อย่างมาก เพราะจะสามารถถ่ายวิดีโอแบบเห็นหน้า และวิดีโอที่ถ่ายจากกล้องหลังได้พร้อมกันเลย ไม่ต้องสลับไปมาหรือตัดต่อในภายหลัง iPhone 17 ทุกรุ่นค่ะ คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนกันยายน 2025 นี้ แต่ณตอนนี้ค่ะก็ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่าทำไมฟีเจอร์นี้ถึงรองรับเฉพาะรุ่น Pro และรุ่น Pro Max เท่านั้น ข่าวลือที่ว่านั้นจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ รอดูกันปลายปีนี้ค่ะ